โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักด้วยละกันนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Farm Simulator นะครับก็สำหรับวันนี้ครับผมมี FC นะฮะขอมานะครับพี่ครับอยากให้พี่เล่นรถนอกบ้างนะครับผมนี่เลยวันนี้ครับก็ไปได้เป็นหัวลากอเมริกามานะครับผมนี่เลยครับเป็นรถนอกของแท้แน่นอน 100% เลยนะฮะแต่ว่าสภาพก็เป็นสภาพใช้งานนะฮะก็จะมีเปื้อนบ้างนะครับผมนี่เลยคันนี้ครับเป็นรุ่นอะไรวะเนี่ยโพอะไร <laughs> ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับเป็นรุ่นนี่เลยนี่แหละนี่รุ่นอะไรก็ไม่รู้นะอ่านเอาเองนะครับสำหรับใครที่เก่งภาษาอังกฤษนะครับผมก็สำหรับรายละเอียดคันนี้นะฮะเป็นรถที่ ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับส่วนสำหรับของแต่งก็จะมี เงาเงามานิดหน่อยนะฮะ นี่เลยด้านหลังนี้เป็นที่เขาเรียกว่าอะไรวะเป็นที่กั้นนะทุกคนเนี่ยด้านหลังเนี่ย อันนี้เป็นสายลมครับที่ต่อสายลมนะทุกคนนะ นี่ฮะสามารถแบบวาร์ปได้ด้วยนะ <laughs> โอ้แบบรถแบบโคตรทันสมัยว่ะทุกคนโคตรล้ำอ่ะ นะฮะ นี่ครับโอ้ล้อเปื้อนแล้วว่ะจริงๆมันเป็นล้อเงานะฮะ อันนี้ถังน้ำมันครับ มีกี่ฝั่งว่าถังน้ำมันเนี่ยมี2ฝั่งหรือเปล่า นี่ครับมี2ฝั่งครับสำหรับถังน้ำมันนะฮะแล้วก็มี น่าจะเป็นที่เก็บของหรือเปล่านะครับตรงนี้นะ อันนี้เป็นประตูครับ นี่เป็นท่อขึ้นด้านบนนะครับท่อออก2ฝั่งเลยนะฮะ แล้วก็ด้านหน้าครับมีกันชนนะทุกคน นี่เลยคันนี้แต่งเต็มครับอันนี้น่าจะเป็นพวกแบบกรองหรือเปล่านะครับน่าจะใช่นะ นี่เลยแล้วก็มีกระจกนะ คันนี้ใส่กระจกนาซานี่ไม่รู้ว่าจะคือหรือเปล่า <laughs> นะครับ โอเคประมาณนี้ครับตรงนี้น่าจะเป็นแบบพวก ห้องนอนหรือว่าห้องอะไรสักอย่างนี่แหละนะห้องเก็บของหรือเปล่าวะ คันนี้น่าจะนอนไม่ได้นะครับ นี่ มากับหางโรเบตนะฮะหางโรเบตเป็นหางโรเบตที่โคตรใหญ่เลยนะครับคันนี้ นี่เลย หางโรเบตใหญ่นะฮะ มีทั้งหมดกี่ล้อวะเนี่ยนี่ล้อด้านในก็มีนะทุกคน เดี๋ยวเราจะพามานับล้อนะมีทั้งหมด2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26เอ้ยไม่ใช่24ล้อ <laughs> นับเกินนะฮะ หางโรเบตมี24ล้อนะฮะรับน้ำหนักได้เยอะมากเลยนะครับ นี่ฮะไฟท้ายครับไฟท้าย นี่ ประมาณนี้นะทุกคนนะเดี๋ยวไปดูภายในบ้างครับเอ้ยเปิดประตูได้ด้วย เอ๊ะ โอ้โคตรเอานะ นี่ภายในครับโอ้โหดูดีครับโคตรคลาสสิกเลย โอ้น่าจะเป็นหัวตอนเดียวนะครับ แต่ว่ารายละเอียดสวยมากเลยนะนี่ครับ มองด้านหลังได้นะครับนี่เห็นไหม สามารถมองด้านหลังได้นะมีวิทยุมีอะไรก็ไม่รู้นี่เต็มไปหมดเลยนะ ทุกคนนี่ ก็ โอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับรถคันนี้นะ เดี๋ยวภารกิจของรถคันนี้ครับเดี๋ยววันนี้จะพามา ย้ายรถตักใหญ่นะเป็นรถตักเหมืองนะครับผมจะพาย้ายไปที่เหมืองนะทุกคนนี่เลย นะฮะทางที่เราจะไปนี่ก็มันจะแคบอยู่นิดนึงนะมันไม่นิดนึงแหละแคบมากนะครับ รถเราก็เป็นรถใหญ่ด้วยนะฮะ ถามว่าเราขับไปที่เหมืองเลยได้ไหมสำหรับรถตักคันนี้มันขับไปได้นะทุกคนนะแต่ว่ามันติดเรื่องน้ำหนักนะฮะมันผิดกฎหมายนะรถแบบน้ำหนักมันเยอะนะครับ ก็มันต้องใช้รถบรรทุกนะรถบรรทุกแบบหลายๆล้ออะไรอย่างนี้นะครับ นี่เลยเป็นรถตักโคมัสุนะฮะ คันใหญ่มากนะครับ นี่คันใหญ่คันใหญ่นะ โอเคเดี๋ยวเราจะทำการ ย้ายขึ้นหางโรเบตนะทุกคน นี่เดี๋ยวเราถอยรถมาก่อน นี่เดี๋ยวเรามาฟังเสียงสตาร์ทเครื่องครับ โอ้โหเสียงสตาร์ทเครื่อง โอ้เป็นไง กี่สูบวะเนี่ยรถคันนี้ อุ้ยดูดีครับนี่ระบบไฟฮะ ไป โอ้ไต่โคตรลั่นอะ ไต่ลมโคตรลั่นนะฮะ นี่ คันนี้กี่แรงม้าไม่รู้นะฮะน่าจะพันขึ้นนะพันแรงม้าหรือเปล่าวะความแรงมันนะทุกคนนะ โอเค ไปครับในทางขึ้นอยู่ไหนวะเนี่ยปึ๊บทางขึ้นอยู่นี่ ไปครับ โอ้โหคันนี้ก็ไม่ธรรมดานะนี่คันนี้เป็นรถตักนะฮะ นี่ดูนะฮะ เครื่องใหญ่มากเลยครับไปเอาตักขึ้นก่อน โอเค อันนี้ย้ายจากบ่อเดิมไปนะ พอดี คันนี้เขาแบบย้ายมาตักหินนะฮะ ไปครับมาดูว่าเราจะขึ้นได้ไหมนะ ปึ๊บนี่ขับขึ้นแบบนี้เลยนะฮะ โอ้ขึ้นไม่ได้ <laughs> โอ้ท้องติดเดี๋ยวได้ไปขยับรถด้านหน้านิดนึง นะครับ ขยับรถด้านหน้านิดนึง ท้องมันติดท้องมันติดนะ ติดหรือเปล่าเมื่อกี้เหมือนมันจะติดอ่ะ มันต้องค้ำนิดนึงอ่ะ ปึ๊บนี่ขึ้นได้แล้ว ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว ปึ๊บวางไปแบบนี้ครับโอเค อ่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปรัดเชือกสักหน่อยนะ เดี๋ยวเราไปรัดเชือกนะครับรัดตรงไหนได้บ้างวะเนี่ย รัดเชือกหน่อยรัดเชือกหน่อยนะฮะไม่ให้แบบรถตักมันขยื่นนะ นี่รัดเชือกเรียบร้อย ไปครับผม ไป โอ้เป็นไงครับ หางโรเบตนี้ต้องเป็นแบบหางโรเบตโดยเฉพาะเลยนะ เพราะรถตักมันคันใหญ่มากครับ นี่รถคันนี้เหมาะสำหรับแบกน้ำหนักนะทุกคน ไปครับไปครับ รถคันนี้ขนย้ายพิเศษนะฮะ ไปแล้ว รถตักเรานะรถตักวางแขนไม่สุดว่ะ รถตักวางแขนไม่สุด โอเค ประมาณนี้ครับ ไป เดี๋ยวเราวิ่งขึ้นไปด้านบนนะขึ้นได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมไม่รู้ว่ามันจะไปมันจะย้ายไปได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันดีกว่า เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายตรงถนนนะครับ ไปครับ เครื่องบอกเลยครับเครื่องแรงๆนะฮะหางโรเบตก็หนักเอาเรื่องแล้วนะ เครื่องพันแรงม้าครับ ไป อุ้ยจังหวะนี้ครับ เป็นไง ถ้าเป็นหัวลากแบบธรรมดาบ้านเรานี่คือแบบมันลากไม่ขึ้นนะ โอ้โหโคตรใหญ่ด้วยดิ ต้องเอาหัวลากของเมืองนอกมาเท่านั้นนะหัวลากแบบเครื่องแรงๆอะไรอย่างเงี้ย ครับทางตรงก็จะชิลหน่อยนะ ทางตรงก็จะชิลหน่อยนะฮะ อู้เสียงเบรก ไปครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ทางโค้งครับ ต้องมีแบบว่า เหยียบ ข้างบ้านไปบ้างแหละนะนิดนึง เหยียบข้างถนน เต็มถนนเลยอ่ะคันเดียวอ่ะต้องปิดถนนวิ่งอ่ะ โคตรใหญ่ นะครับ เราตีวงหน่อยครับเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวนะนี่ครับ เราจะลงไปในเหมืองนี้นะ นี่ครับต้องลุยบ้างแหละ เอาท้องติดมาดิ ลากครับลากครับ มีการล้อฟรีนิดหน่อย โอ้แต่ว่าหัวลากคันนี้แรงจริงครับชอบเลย ย้ายมาแล้วครับตรงนี้เป็นเหมืองนะครับเหมืองขุดดินนะ โอ้โห โคตรแรงนะครับ โอ้แรงมากเลยครับ นี่ โอเค รถเหมืองของแท้เลยนะฮะ โอ้ ควันดำด้วยนะ นี่ครับ เป็นไง เป็นไง สุดยอดนะฮะสุดยอดเลย โอ้โหไม่มีแบบว่าติดขัดอะไรเลยนะย้ายมานี่แบบชิลมากเลยครับ นี่ เดี๋ยวทดสอบนะ กับหัวลากนะครับ ของไทยนะ ไม่รู้ว่ามันจะลากขึ้นหรือเปล่านะ นี่เดี๋ยวทดสอบกับหัวลากไทยสักหน่อย นี่ หัวลากไทยเนี่ยเอามาสักหนึ่งคันนะเดี๋ยวหาก่อนนะครับ หัวลากไทยเอาเป็น36ก็ได้36นี่ไหนวะ เดี๋ยวหาหัวลากมาประชันกับหัวลากนอกก่อนหัวลากไทย ฮีโน่380เอ้ยไม่ใช่ดิคันนี้เป็น อ๋อนี่คันนี้นี่เอาวิกเตอร์ดีกว่า มีวิกเตอร์ น่าจะเป็นอะไรที่แบบแรงสุดๆแล้ว มานะครับ เดี๋ยวมาลองดูสักตั้งหนึ่งนะ โอเค โอ้โห มันจะลากไหวหรือเปล่านะ ถ้าลากทางตรงผมว่าน่าจะลากไหวอยู่แต่ว่าลากขึ้นแบบขึ้นเนินขึ้นเขาอันนี้อะไรอย่างเงี้ยผมว่า น่าจะลากไม่ขึ้นนะ ดูดิ แต่ว่าหัวลากนอกนี้แบบไม่ทำให้ผิดหวังจริงครับ เป็นไง โอ้ย สวัสดีครับเอ้ยมันลากไปอยู่ เนี่ยมันลากไปอยู่นะ <laughs> ลากไปอยู่ลากไปอยู่แต่ว่าลากขึ้นเนินเดี๋ยวลองพาไปลากขึ้นเนินดู เนี่ยนะเดี๋ยวพาไปลากขึ้นเนินดูไม่รู้ว่าจะลากขึ้นหรือเปล่า ไปครับ จัดไปจัดไป เนี่ยลากขึ้นตรงนี้เลย จะลากขึ้นไหวไหมนี่ <laughs> เอาเลยครับผม เอาไหวเปล่า ไหวเปล่า <laughs> โอ้สู้หัวลากนอกไม่ได้ครับโอ้ตายแล้ว เรียบร้อยนะฮะโอ้โห เรียบร้อยลากไม่ขึ้นครับ นี่เลยล้อฟรีแล้วอ่ะ โอ้โห ลากไม่ขึ้นครับลากไม่ขึ้นนะฮะ <laughs> พอลากนอกนี่แบบลากสบายเลยนะครับ ถ้าลากทางเรียบอ่ะลากได้อยู่นะฮะ อ่ะโอเคครับผมก็วันนี้เราก็ได้ทำการย้ายรถตักนะครับผมมาไว้ที่เหมืองเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน นี่ครับก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจนะฮะ ก็ จบด้วยหัวลากนะครับเป็นหัวลากอเมริกานะครับหัวลากนอกนะเครื่องกี่ HP ผมก็ไม่แน่ใจ นะครับ แต่ว่ารถไทยน่าจะลากไม่ไหวนะครับเอาจริงเพราะว่ารถตักคันนี้ ประมาณกี่ตันได้อะ มันเขียนว่ากี่ตันว่า WA 90 90 ตันหรือเปล่านะฮะ มันเป็นรถใหญ่เนาะมันใหญ่มากมีแต่เหล็กอะนะครับมันเป็นรถเหมืองด้วยนะฮะ เนี่ยเป็นรถเหมืองด้วยครับ คันใหญ่นะ นี่เลย อ่ะโอเคครับก็คลิปนี้ครับผมสำหรับท่านใดที่ชอบนะฮะฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็ เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไปเจอกันคลิปหน้านะครับ